สองพันบาททีมงานคนละสามร้อยแล้วก็สามร้อยเออขอให้นางใจบุญมากนะเออพอครอบครัวขอให้มีความสุขอืมขอให้ปราศจากทุกข์ ให้มือโขกมือรักมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยพร้อมคือคือคือทางแล้วลูกเนาะ
ต้นเงินบ่ให้ปู่
อ่าให้กระเริ่มกระเริ่มว่าต้องให้ดอกนั่งหัวขวนกันอยู่หัน
ปู่
ถวายลุงมือหนึ่งเขียนจะคือว่าแต่จะว่าตนเงินบ่ถึง บ่คักมันเลยแสดงว่าโกงพอ โกงไม่ได้ดอกโกงพ่อกระถึงคือเก่านั่นแหละ
<laughs>
เนาะเดี๋ยวพ่อสกิดสกิดสกิดเองเนาะ
ค่ะ
เออถวายเป็นหมื่นทุกแต่ว่ายุทธจ่ายหมื่นสองร้อยห้าสิบอืมอันนี้คือต้นว่ะ
ค่ะ ต้นหมื่นค่ะ
เออต้นหนึ่งหมื่นบาทเนาะอืมอ่าถวายคือคือคือข้างสองพันบาทเนาะอ่าโชคมันดำด้วยเด้อลูกเด้อนั่งใจบุญมากเนาะอ่ะสะสมทางบุญไปเรื่อยๆลูกค่อยไปค่อยไปอืม
ค่ะ
อ่าของใครอีกอีนางขายเฮือน
นางพิกุลแล้ว
นางพิกุลชัยช้างหนึ่งพันบาทร่วมซื้อที่ดินกับแม่ครูอ่ามือถูกมือดับมือถูกมือมัดอายุวันนะถูกกับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
เอฟซีแตงโม
อืม อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงหมูผารวยเออจับจานมาบ่ได้ก็เว้าเงือป่ะนะเนาะเออจะมันเป็นจังไงเหรออีพ่อเออมันเป็นน้ำจานบอกคือมันเป็นน้ำคนมาค่ะอืม
มันเป็นน้ำข้น
เออมันเป็นน้ำคนเลยเนาะอืมอ่าขอให้เอฟซีอีนางแตงโมเด้อคือว่าบุญมาน่ะจะพักกันเนอคือพอเด้อลูกเด้อขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมาอายุวันนาทุกข้าพระ มามวนไปหนาถึงนางแตงโมอืมเอาเจริญเจริญนะลูกนะ อ๋อพ่อกับเบาเองเบาหัวขนาดขั้นบ่ตกหัวมันบ่อาบน้ำเลยบ่เช็ดมันสิขาดก็มันสิตายห้อนปานนั้นมันก็บ่อาบมันเช็ดเอา เช็ดเอาต้องเปิดน้ำแข็งมาทุบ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 กูใครเย็นกูก็เปิดพัดลมใครเช็ดแก้พัดผ่าเรื่อง
<laughs>
แต่งานขึ้นหนังอยู่ กูมาเช็ดขึ้นหนัง
ใช่อยู่ปู่เดี๋ยวนี้คือเขาสาบ
เออน้ำบ่อาบเช็ดคือๆกันยังวะ เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยร่วมคือชื่อดินเออนางอ่อนนิชาขามนกขุมอืมพร้อมครอบครัวสามพันบาทเด้อพอเด้อใจก็อยากมาอยู่แต่มาบ่ได้อืมก็เลยฝากแต่แตงโมมาเออบ่เป็นอย่างเด้อลูกเด้อคันอยากมาค่าเครื่องบินก็มามือแดงน่ะค่าเครื่องบินเบิกเก้าเกตเบาเก้าเกตเก้าเกตคือเก่าเด้อลูกเด้ออีพ่อจะโกงแม่ครูเด้อคันบอกใบสามครึ่งหามันออกสองทุ่มครึ่งแม่ครูบ่ได้ได้เออสองทุ่มครึ่งมันก็ทันอยู่ได้ ฉันอยู่ได้แต่ไปเดือดเนาะอืมอ่าโชคหมานเด้อโชคหมานเด้ออีนางอีนางหยังก่อนอีนางอ่อนอีช้าค้างนกคุ้มแล้วลูกเด้อเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริญจะเริ่ม
แม่ฟัดกับตะกร้า
โอ้มาโตไงคะเนาะอยากจะพอบ่เห็นหูคะเนาะอืมอีนางปัทมาวาไรตี้ขอฝากร่วมทำบุญพร้อมกับอีนางตะกร้าปะโทกับโลกหนังโอ้
กับโลด
โอ้กับโลกหนัง
ฝากทำบุญจ้ะ
ตะกร้ากับโลกอืมมันอย่างเนาะผู้ใดคือว่าโลกเนาะบ่าฝากทำบุญขอ
ที่แรกโลด
ขอเบิกบุญนะแม่อือพอจ้าอืมอ้าวมาเป็นไรอีนางตะกร้าเนาะเออพร้อมกับอีนางปัทมาวาไรตี้ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ่ะเจริญเจริญอืมเอารับให้เร็วแล้วบอกดุนน้ำตะกร้าบอกคำเก้าคุกเก้านะอันนี้อีนางละอ่องดาวชูสีหน้าขอคารวะองค์ปู่ชีพระขาวพ่อปู่จานเอออีนางละอ่องดาวก็คืออีอ่องนั่นแหละ อีอ่องบ้านสามพร้าวอืม
ครับปู่
เออเขาว่าเอออีนางอ่องเดี๋ยวนี้มันบ่หนาขึ้นคือเก่าเนาะแต่คือมันหนาบูดบูดไปคือบักโม้งามไปบักโม้กับบูดน้ำมันอืมเออทั้งบ่แดงแดงมืดว่าแข่งว่าอืมเดี๋ยวนี้บ่ขายบักโม้เนาะเดี๋ยวนี้มันไปอยู่สำนักใดหือเออหน้าตามันฉอฉายขึ้นแล้วคือเนาะแต่ว่ากูก็อยากหูจักมันดูดิเพราะกูได้ยืมเงินมาจากบาทว่าแข่งอีนางแตงโมอีนางละอ่องดาวนั่นน่ะอืม
ครับปู่
หูจักบ่น้องแตงโมเออวันนี้พี่ขอรบกวนได้ไหมอืมเงินพี่ไม่พอนะมันใกล้หวยออกนะพี่ว่าจะยืมแตงโมสักสองพันเออว่าไงแตงโมแตงโมก็ตอบว่าแต่แต่นี่ก็ยังไม่พอเลยค่ะ
<chuckles>
เออน้ำแตงโมก็เลยว่าจังสี่เนาะเอออ่ามือฉกมือดับมือฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเนาะลูกเนาะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเงาเงา
แต่นี่จ้ะ
ปากที่โชยืม
สาธุครับปู่
ทำงานหนักก็ยืมปากที่โชปากที่โชปากที่ท้ายปากบานปานยืมเนาะอืม
ครับปู่ <chuckles>
นี่เราเปิดจะให้ยืมได้รางวัลอยู่ได้เนาะ
ครับปู่
เออเอฟซีผ่านมาทางช่องบักบักยิ้ม สูงสูง
<laughs>
ช่างบักยิ้มรู้เลยสูงกูจะว่าขวัญบักยิ้มให้ฟังว่าแต่ว่ามันพอได้ยืมหาเครียดนะ
<chuckles> ครับปู่
เขาว่าขวัญมายืมสิรับฟังได้ว่ายืม
ฟังได้ครับปู่
กูข้างข้างบักยิ้มบักคือเรื่องมันเบารู้อยู่บัดนี้มันมาเบาเรื่องเก่าเกินทุกกูได้นะว่า
<chuckles>
ถ้ากูเริ่มอยากฟังมันก็คือว่าค่ะแต่คือกูข้างมันเบาหูขึ้นนะบาดนี้มันเบาเป็นจริงไหมว่าค่ะ
ครับปู่
มันเอาไปชายเก่าเกินถูออกค่ะค่ะบ้านเมี่ยงเชียงของเบิ้งมันเด้อว่าค่ะบักเรื่องมันนะ
ครับปู่
โอ้มันเบามันเบาหูมันก็ได้เงินหน่อยมันดูได้ว่าค่ะ
ครับ
เออ โอ้ยบัดนี้เธอคนเบารู้มือหาได้เธอกับเป็นพโยชน์ผู้ได้ว่าแข่งว่าเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออเขาก็ย่องมากดอกยืม
ครับ
เราจะไปเครียดเขาว่าอย่างเขาว่าปากหวานปากเวอร์เขาว่าหมดเด้อลูกเด้อ
<laughs> ครับปู่
ว่าจะได้ปากเข้ากันอยู่คือเก่านั่นน่ะ
ครับปู่
เออมันบ่ง่ายไปอยู่บ้านกับกูน้องไถหรอกปากมันอยู่สามผ้าคือเก่า
<laughs>
คักเนยเนาะยืมเนาะอืมอ้าวเอฟทีผ่านมาทางช่อง ยิ้ม แล้วรวยเออขอจะชมทางบุญกับองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวพร้อมกับแม่ครูเออซึ่งเป็นสะพานบุญให้ลูกร้านได้ร่วมเพชรร่วมแข่งนะลูกเนาะอ้าวขอให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนร่ำรวยแล้วลูกเด้อห่างมือเรื่อยๆจะเริ่มจะเริ่มอ้าว
สาธุสาธุปู่
รับให้เร็วรับให้แล้วอ่ะ
น้องไอซ์จ้ะ
อันนี้อีนางน้องไอซ์ว่ะอืม
จ้าปู่
น้องไอซ์ว่าฉันนางสาวชาลิสาอารังสีเออร่วมข้างกับแม่ครูจัดของบุญไปว่าฉันอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงกิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะเอออาจจะเริญเจริญไปนั่งนะเพราะได้นั่งดอกยืม
ครับปู่
อืมไปนั่งบนมือเสืออืมใครตัวบลมตึงลงอืมเออนั่นแหละบางเทือบางคือเนาะการไปเห็นด้วยหูดูด้วยตาก็ดีอีกแบบนะยืมนะ
ครับปู่
เออเนี่ยเราฝึกจิตฝึกใจกับของเราฝึกให้เล็กหน่อยมีความคิดความอดทนเข้าใจไหม
ครับ
เออถึงไม่ได้วันนี้วันหน้าเขาอาจจะทำได้นะลูกนะ
จ้า
เออฝึกไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้ออ่าจะเริญจะเริญไม่เป็นไรอืมหมดยังทางนี้
ยังค่ะปู่
โอ้เรื่องอย่างนี้ว่ะ
มีอะไรอยู่จ้ะ
โอ้ว่ามันเหมือนว่าเหมือนไงว่าเรื่องเบาอยู่เนี่ยอืมเออนายสราวุธอารังถือร่วมข้างกับแม่ครูเอออ่ะเป็นลูกชายว่าเรื่อง
ครับ ลูกชายครับปู่
นึกเป็นอ้าย
ลูกชาย ครับ
เออนั่นคือคุณเดียวกันก็เป็นลูกบ่เนี่ยอืม
ครับ ไอ้
เออนายสราวุธอารังคือว่ารู้นามสกุลคือกันเถอะมันเป็นอ้ายลืมบ่
<chuckles>
พอว่า
เป็นอ้าย
ว่า ว่าได้แค่เป็นลูกชายเนาะ
ครับ
เป็นอ้ายน้องไอจ้า
ครับลูกชายครับปู่
โอ้เป็นอ้ายเอออ้ายอ้ายอืม
ครับ
ว่ามันอ้ายลืม
ครับ
ว่ามันอ้ายเอื้อแต่โม่เนาะ
ครับ
อ้าวขอให้นายสราวุธอารังถือมือถูกมือหลักมือถูกมือมันสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะอ้าวขยันขยันทำงานลูกไม่เป็นไรเนาะอ่าเจริญเจริญอืม
ก้านยาวจ้ะปู่
จ้า
เอออีนางก้านยาวันนี้มีงานด่วนวันนี้ว่างไหมไม่ว่างก็ต้องไปแต่ว่างไม่ว่างก็ช่างถ้าพ่อออกคำสั่งอีนางก้านยาต้องขับรถทันที
ว่างจ้ะปู่ จ้า จ้า
ว่ามือเบียกมืองานหางานหายตัวตัวไม่บอก
จ้า
ครับปู่
จ้า
นอนหายใจอยู่ได้จังไหนอีนางก้านยาวอีนางก้านยาวมืออยู่หลายอย่างนะขับรถกระปืนเรื่อง
ครับ
ร่ำกับงามไหมเรื่อง
ครับปู่
ยึดหัวคนกับเก่ง
ครับ <chuckles>
คือนะมึงนะมึงนะว่าจะเป็นกระด้าง
<chuckles>
เรื่อง ใช้สายตาด่า
ครับ
บ่ใช่ปากนะยืม
ครับปู่
คนรุ่นนี้ใช้สายตาอืมมา
<chuckles>
เขาหดน้ำใส่ว่าน
เขาเห็นสายตาเขาหนีเมื่อ
ครับปู่
หมามันกับกูย่างงูเขียวตัวนี้ว่า
<laughs>
จะกัดเก็บว่าฉันมาเนาะเอออีนางการเราก็มือดีของเขาเนาะเออเวลาพ่อมีงานสงสัยว่าอีนางการเราจะได้เดินทางหมดแล้วเนาะ
จ้าปู่
อืมสงสัยว่าจะได้จีบไปจังสันนะ
จ้า
พ่อจะให้จีบอีนางการยาวอยู่นะวันนี้นะอืมอ่าขอให้นางการยาวมือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะ
สาธุ จ้า
การเรียนรถพอชัวร์ให้ฟังจะไปเรียนเร็วเร็วเร็ว
จ้า
เรียนร้อยเก้าสิบกับพ่ออืม
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบบ่ปู่
เรียนร้อยเก้าสิบลูกอืมไปเรียนเกินนั้นบ่ได้เรื่อง
บ่ได้แม่นบ่ปู่
ตำรวจจับมาเรื่อง
ครับ
แต่คะแนนร้อยเก้าสิบได้ถือเป๊ะเลยเรื่อง
ครับปู่
ตำรวจลูกใช้กับบอกกาเป่านกหวีดผ่าน
สาธุสาธุครับปู่
ผ่าน ผ่านตลอดไม่ติดไฟแดงเลย
ผ่านฮอด
ไฟเขียวตลอดเลย
ผ่านฮอดวันที่สิบหกเลยบ่ปู่
ตำรวจ
อืมมันถือผ่านจังได้อันอื่นน่ะอันอื่นมันผ่านบ่ได้มันบ่มีใครโก้
ครับ
แต่ว่าเรื่องร้อยเก้าสิบไฟโก้เพีย
ครับปู่
มันก็ต้องผ่านไปหมดเนาะโอเคอืมผ่านแล้วอืม
ครับ
ของลูกจ้ะปู่
ผ่านการตรวจสอบแล้วอืม
หกเจ็ดศูนย์
สารวัตร
อันนี้ของอีนางขายเฮียนขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีพระขาวเลขที่เก้าเก้าศูนย์เลขที่เก้าเก้าศูนย์ทำไมไม่มีเก้าเก้าแปดกันยังว่าเก้าเก้าศูนย์อืม
แปดหกเจ็ดศูนย์สามสี่ศูนย์ อืม
เลขที่เก้าเก้าศูนย์เออของอีนางขายเฮียนอืม
จ้ะปู่
วันนี้อีนางขายเฮียนขอเพียงหน่อยพ่อเพราะว่านอนนอนพอกระเทิงว่าท่านอืม
ทะเบียนรถแปดหกเจ็ดศูนย์
เออขอถวายองค์ปู่ตาและปู่ชีพระขาวเลขที่เก้าเก้าศูนย์เลขที่เก้าเก้าศูนย์เปลี่ยนให้โมเรื่องมันคือบาทคือเมืองเขาเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าเปลี่ยนยังไงถูกผู้เชื่อหรอวะเปลี่ยนยังไงถูกผู้เชื่อหรอวะเออให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมันเด้อเหียนเด้อเหียนเด้
จ้าจ้า
อ เหียนใจดีเรื่องเหียนน่ะอืมเรื่องดำบอกข้าวก็แซ่บแซ่บมันถึงหนาบูคนนี้ก็แซ่บแต่ว่าบ่คือนั่งหนักหน่อยหนาบูบูดอืม
นาคน้อยจอบฟังปู่
เออก็แล้วแต่ถึงตอบเพราะว่าสนใจอืมเออนั่งหนักหน่อยอืมอันนี้พอว่าบ่หวานมันคือมันก็หวานอยู่ดอกมางามไปก็จะถึงน้องเนาะ
จ้ะ
ถ้าบ่มาพอบ่น้องเด้พอบ่น้องคนตอนน่ะคักแน่เนาะ
ครับ
ผู้นั้นหนีผู้นั้นถือเบาหวานม่วนนะอืมเรื่องพ่อม่วนนะอืม
ครับปู่
บ่ย่องคนลับหลังแม่นบ่ปู่
อืมแม่งบ่พ่อว่าคือบ่เนี่ย
บ่จ้ะปู่
แสดงว่าพ่อว่าตกกลับเด็กก็ยังออกตกกลับเนาะอืม
ต้องยิ้มจ้ะปู่
อืม เยี่ยม
ครับ
มีคนบอกขวัญนะเยี่ยม
ครับ ยิ้มแฮ่งดีใจปู่ มีคนเว้ากวนแสดงว่าเพิ่นคิดฮอด
บ้า เอาพานไปกัน
ครับ <laughs>
อ้าวขอให้ยืมมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะยืมนะ
สาธุ ๆปู่
เวลาเขาฉาดน้ำให้เขาฉาดแล้วยืม
ครับ
รถบรังจะคือ
ครับปู่
ขั้นเขาบอกฉาดน้ำใช่นะรถยืมนะโมนโอกโลกเข้าใจว่า
ครับปู่
ให้เขาฉีดใช้รถยืมมันว่าถือกับปากขนาดอยู่ข้างในรู้หรอ
ครับ ครับ
เขาฉีดจะรถนะอืมให้เขาร่างให้ได้ปือนั่นคือปือหน
ครับปู่
เหมือนกันจะปู
ก็ได้
ครับปู่
นั่นเนี่ยซา
ปือละครั้งเนาะ
ครับปู่
อืม
คอย
เออมาอีกนะกองก้อนอืมเออเอฟซีวันอันนี้ก็ปากบ้านเพอเวอร์อีกแล้วเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องน้ำเนาะอ่าลูกร้านรวมข่างเออบอกบักเชียเอออืมเอฟซีบักเชียเออร่วมก็ได้หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทอืมมีหลายผู้หลายคนมีนอชอจุธารัตน์ทองดีถวายห้าร้อยบาทไม่ใช่ห้าล้านนะอืมนางคณิษฐาห้าร้อยบาทอืมพร้อมกับชนิดโคนแก้วกันดาเออกับ
จ้า มาใส่หลาปู
บักแค่ราปูนั่นน่ะหนึ่งพันบาทว่าค่ะอืมเออกับมือผู้ใดอีกนางธิดารหัสพันหนึ่งครั้งที่หนึ่งหนึ่งพันครั้งที่สองเขาเรียกว่าถึงบ่อยเลยครับว่าอืมอืมร้านผู้ร้านคนร้านคือเชียงเรียงนามเนาะเอออ่ะอ่าพ่อจะพิจารณารายชื่อนะลูกนะอ่าขอให้ลูกร้านมือโฉกมือรับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาเจริญเจริญไม่มือหกนะลูกนะ
ไม่มีหก
อืม
บ่หกเลย
บ่หกแม่นบ่ปู่
อืมบ่หกบ่หกอืมวันหนึ่งบ่มือหกมาเลย
งวดนี้บ่มีหกแม่นบ่ปู่
เขาว่าให้ออกคำว่าหกเขาว่าให้ออก
ครับ
แต่เขาถือออกคำว่าเกตอืมมันเป็นแค่อย่างนั้นเนาะ
ปู่ปู่
อืมว่าจังไหนยืม
ก้านยาวนี่ขี่รถฮอดวันที่สิบหกนี่สิผ่านบ่ ร้อยเก้าสิบนี่ปู่
ร้อยเก้าถึงอึนการยาวจะได้ไปตลอดเลยอืม
ได้ไปตลอดเลยบ่ปู่
ได้ไปตลอดเลยอืมต้องเล่นร้อยเก้าสิบเท่านั้นจะคือผ่าน
ครับปู่
เออบักนี่เสียงพอเลย
ครับ
บักนี่ว่าจะเล่นร้อยยี่สิบหัวชันก็จะตายแล้วว่า
ครับปู่
มันชันเพราะว่ามันป่วยเนาะอืม
ครับปู่ให้แล่นร้อยเก้าสิบเนาะปู่
เออแล้วเราก็คือปลอดภัยบอกอีนั่งผมเหียนอยู่ดิ
ครับปู่ ครับ
แล้วไปเล่นรอยเช้ามันอันตรายเห็นบอกบอกนี่หัวชันหัวข้ออยู่
ครับปู่
บอกว่าได้รอยเก้าคลิปรอยเก้าคลิปก็บ่เชื่อเลย
ครับ บ่มีเสียงแล้วว่าซั้นปู่
อืมว่ามือก็ขอหลายๆตัวของาน
<laughs>
หาเงินว่าจะเผาจะของจะหาเงินก็ดอกก็เยื่อ
เออ
หาว่าฉันขอจะงานจะงานบ่เบิ่งสังขารเจ้าของ
<laughs>
ได้แล้วพอจัดให้ตัว
ครับปู่
หามาได้หลายขวดกับของพ่อบ่
<chuckles>
ฮะ
ครับปู่
มันเป็นแค่อย่างนี้อ่ะหมดยัง
ย่างค่ะปู
อืมเอามา อันนี้คืออะไรปลาโชคขึ้นมาหนาแขกโปรฐานโอ้โปรฐานวันเออโปรฐานเออมือโปรฐานไว้ทวารเนาะอืมนายเอกชัยพวงหงงานกับอีนางวิไลวันก่อนก่อนอืมค่ะชมทางบุญพร้อมกับโปรฐานหนึ่งพันห้าร้อยบาทอืมขอชมทางบุญอ่ะขอให้เจริญเจริญนะลูกนะอายุวันนะถูกขับพลังหึงหึงแล้วก็รวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปอาอีนางขาเหี่ยนไปเก็บอืมเออพอว่าว่างั้นถือว่าให้เรียกให้เบอร์ถือว่าทำมันเดี๋ยวใส่ค่ายมามาอืมค่ายมันหนักอืมมันค่ามันค่าโปรดชาติมาอืม
โอ้ทาน
ครับปู่
อืม มันก็เลยคือว่าเนาะเนาะอือนังก็คือว่าน่ะอืมแต่ว่าพ่อก็บอกไปแล้วว่า
ครับ
จ้าปู่
แต่ว่าขั้นอยากจะก็ก็ใกล้ๆบอกเชื่ออีกว่าจังไรก็ว่ามาจังขนาดอยู่
อืม
เออขั้นบ่ว่าท่านนี่ก็บ่ว่าอืมทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่คือมากแต่ไม่คือปากตรงนี้
ครับปู่
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ตัวใดเราสิ
เวลา
เที่ยงสามสิบห้าจ้ะปู่
เที่ยงสามสิบห้า
โอ้ใกล้
นาทีครับปู่
โอ้ใกล้จะบ่ายสามแล้วเนาะอืม
ครับ
จ้า
เที่ยงสามห้าใช่ไหมอืมบ่ายสองก็ได้หรือไรยืม
บ่ายสองก็ได้แม่นบ่ปู่
เออขั้นอยากได้บ่ายสองก็ได้โอ้กินน้ำบักพร้าวรอกันนะอืม
นี่จ้ะปู่ ปู่จ๋า
คือว่าคือกินรอเนาะอืม
ปู่สิฉัน
ได้แล้วเหรอ
จ้า
มาก่อนมาก่อนอืมให้ว่าค่ายมารับก่อนนี่อืม
ครับปู่
หาว่ากินน้ำบักพร้าวมากว่ะอืมใจเย็นแล้วเร็วบักรับค่ายเลย
<chuckles> ครับปู่
ให้ก็ได้พวกให้ก็ได้เนาะอืม
ครับ
เออมันก็คือว่าละตกมันได้ค่อยจูนเนาะอยู่เนาะอืม
ครับปู่
คักเลยเนาะอืม
ครับ <chuckles>
โอ้นางบักพร้าวมายืนเถอะนางบักพร้าวมายืม
ครับปู่
ทั้งเย็นทั้งหวานยืม
ครับ
ทั้งเย็นทั้งหวานน้ำบักพร้าวอร่อยมาก
เทิงเย็นเทิงหวาน
ชาจับใจเนาะ
ครับปู่
อันนี้คืออะไรอันนี้คือขันขันอะไรขันขอโชคขอราบขอโชคขอไม้วันนี้จัดไปเลยนะอีนางกอกก่อยแล้วบอกแค่เลยวันนี้จัดไปเลยเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์นะ
จ้าปู่
สำหรับวันนี้จัดไปเลยอืมได้คือเก้าอืมเก้าเจ็ดศูนย์อืมถามว่าแม่คู่ถือได้ไปหรือพอไปอืมพอพนันหรือพนันหรืออีนางกอกก่อย
จ้าปู่
ขั้นนี้ได้จัดคือเก้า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 
จ้า
มีแค่นี้นะลูกนะอืมพระยาอืมอาใจตองทั้งรับงวดนี่คนถือถือเรื่องร้ายบ่ได้ร้ายลืม
ครับปู่ ครับปู่
คนถือร้ายเพราะว่าแม่คู่จะไปเอาชื่อวังบาดาลแห่งใหม่เออไปเปิดกูสมบัติอืมของตัวเองเปิดกูใหญ่อืมมือแรงบังคับไปให้ได้อืม
เมื่อคืนแม่ครูลงไปเอาได้บ่ล่ะปู่
บ่ได้มันถือได้เงินอืมไปงั้นคือบ่ได้เลยอืมได้ไปงั้นทำไก่อืม จักไปงั้น เอาไว้แต่ว่ายืมบ่อขึ้นมาเหมือนแม่คู่น่ะ
ครับปู่
อืม เออบ่อขึ้นไปได้เราย่านโจรปล้นว่าอย่าง
ย้านโจรปล้น
ย่านโจรปล้นเมื่อคืนถึงเสี่ยงไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย
ครับปู่ <chuckles>
เออข้อหางอื้อกันนะอืมแล้วว่ามือแรกไปเอามาไปเอามาให้อื้อนักขันเงินไปเอาทอยเนาะ
จ้ะปู่
เงินแค่
จ้ะ
เอากระต้าไปหาเอาเด้อ
จ้ะ
เออใช้รถคันไหนเนาะโอ้ใช้รถอีนั่งกันเงาแกมาหน่อยเรื่อง
ครับปู่
รถนางก้านยาวแกมาเลยแกมาในคืนนี้เลยนะเออเขาอื้อนั่งกันเงาเอารถคันนี้แหละ
ครับ
จ้ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนรถใหม่
จ้ะปู่
คนสิปล้นนะโจรสิปล้นนะอีนางกองกอย
จ้าปู่
เออเห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคุไปไปปล้นโจรอืมว่าไม่โจรปล้นนะอืมเมื่อคืนน่ะอีพ่อพาไปนะแต่ว่ามือแรกให้อีนางการเงาเอารถคันนี้ไปใช้เพราะว่าเขาบ่รู้นะ
จ้ะปู่
ครับปู่
เพราะว่ารถคันเก่าพอเขาหูเหมือนไหมวะ
ครับ
จ้ะ
รถบักเสียเอกเขาก็หูรถยืมเขาก็หูไหม
ครับปู่
เออหันว่ารถบักเบิ้งเขายังจำไปคักเรื่อง
ครับ
หันพ่อว่าไปคลิปเก่าเขาหูจักรถว่ารถบักเบิ้งแต่ว่าพ่อจะเปลี่ยนรถคันใหม่เข้าใจไหม
ครับ
มันเปลี่ยนตรงมาไกลระวังโจรยากเรื่อง
ครับ
เพราะว่าโจรทุกกลุ่มขณะนี้ต้องใช้รถอีนางก้านยาวอีนางก้านยาวชำเลียงตาดูเขาไปหมดเขาด่าเรื่อง
ครับ
เขาประกาศปล้นเพราะฉะนั้นเอาคันนี้คันเดียวไปนะลูกนะ
ครับปู่
ไปเบิกทรัพย์ไปแก้ทรัพย์ถึงเงินทองเขามาคือบ้านไว้คู่นะลูกนะจำได้เนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกให้ร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกอาเจริญเจริญ
สอบมาบ้านแม่ครู สาธุ สาธุครับปู่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านนะครับเนาะลูกหลานปู่ชีปะขาวปู่ตาครับอ่ะแอดยิมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมือวันที่สิบสี่ครับเมษายนครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันสงกรานต์นะครับเนาะวันสงกรานต์ครับเป็นปีใหม่ไทยครับอ่ะแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ครับกัดจ่อมือไกลมือเข้ามาแล้วครับอ่าปู่ตาครับมื้อคืนนี้ครับทั้ง อ่าแม่คู่หอมหวนเฮาแล้วก็เอ่อขาเฮียนแล้วก็แตงโมแล้วก็น้องไอ้แล้วก็แอดยิมนะครับแล้วก็อ่านั่งขายาวครับนั่งการยาวครับได้ไปวัดบ้านผือครับเป็นมื้อวันพระครับแอดยิมก็ไปส่งครับแตงโมกับน้องไอ้กับแม่คู่ครับเพราะว่าแอดยิมบ่ได้ไปจำน้ำโมครับก็มีแต่แม่ไอ้ อ่าผู้หญิงนะครับไปเมื่อคืนนี้ครับไปนั่งจำศีลภาวนาครับไปตั้งจิตอธิษฐานครับซอยเพิ่มบุญบารมีครับกับเพื่อพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับผู้อยู่ทางไกลนะครับเนาะที่ร่วมบุญร่วมกุศลกับแม่ครู่หอมหวนเฮามาครับก็จะได้เสริมบุญบารมีซอยกันไปครับก็ขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อวันที่สิบหกเมษายนนี้ครับเมื่อคืนนี้ครับก็ได้ยินข่าวว่าปู่ตาหยิบเงินให้หอยสังอ่าหยิบเงินให้หอยสังเนาะครับเนาะครับหยิบอ่าเลขท้ายเงินหยิบให้หอยสังก็คือสี่เจ็ดเก้า สี่เก้าเจ็ดพันว่าอ่าสี่เจ็ดเก้า สี่เก้าเจ็ด ครับแม่คู่ครับได้ครับปู่ปู่ตาว่าเมื่อคืนนี้แม่คู่ได้ทอหางอึงว่าซั่นว่าอ่าเมื่อคืนนี้แม่คู่ได้ซ้ำหางอึงบ่ได้หลายดอกว่าซั่นว่ามีแต่เงินแสนแตกนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ครับมื้อนี้ครับบ่ายสามโมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ายสามโมงครึ่งปู่ตาฟันธงให้แม่คู่ตัวเดียวเน้นๆก็คือเก้าเจ็ดพะนะเก้าเจ็ดอ่ะก็พิจารณาดีๆนะครับเด้อบ่ายสามโมงครึ่งครับก็ให้สุกๆมันๆครับสำหรับ ปูตาบอกว่าอ่าอยู่จานมีสองร้อย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสองร้อยห้าสิบกับพิจารณาดีบ่เนี่ยสามตัวตรงๆนะครับเด้อครับแล้วก็ปู่ตาให้นั่งกันเหย้าครับนั่งกันเหย้าหมู่บ้านนี้ครับก็ขับรถพาแม่คู่นะครับพาแม่คู่หอมหวนเฮาครับไปนั่งสมาธิไปสองรอบสามรอบนะครับหมู่บ้านนี้แอดยิมก็แล่นไปบ้านผือสองรอบหลังจากเฮ็ดผ้าป่ามาแล้วครับก็ได้กลับมาหออ่ากลับมาหอตอนแลงๆครับกลับไปวัดป่าบ้านผืออีกกับกับเพิ่นทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องสายบุญของปู่แล้วครับอ่าปู่สั่งอันใดเทิงแก้น้ำแข็งครับอ่าแอดยิมก็แก้น้ำแข็งไปให้ทางวัดเนาะครับเมื่อวานนี้น้ำแข็งบ่มีแอดยิมก็ได้เอาไปตะบันสำเภาครับสามถุงครับแก้ใส่รถไปให้ทางวัดอยู่บ้านผือครับผมครับสามถุงเนาะครับเนาะครับแล้วก็ปู่ตาให้นั่งการเหย้าขับรถบ่ให้เกินร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าคันขับร้อยเก้าสิบปลอดภัยครับแอดยิมก็ถามว่าปู่ขับได้ฮอดวันที่สิบหกบ่ปู่ก็บอกว่าขับได้วันฮอดวันที่สิบหกแล้วปู่ก็ให้พินิจหรือว่าพี่สาธิตเนาะครับเนาะขับรถบ่ให้เกินร้อยเก้าสิบครับอภินิจกระทะเถียงว่าอ่านิดขับแค่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่าอ่าปู่ว่าขับร้อยยี่สิบบ่ปลอดภัยต้องขับร้อยเก้าสิบเท่านั้นถึงจะปลอดภัยแล้วก็ตำรวจบ่จับเลยครับเด้อหนึ่งเก้าศูนย์ครับกลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับอ่ะปู่ตาบอกว่าอ่าแอดยิ้มกับแต่งขันขึ้นคารวะปู่ครับอ่าเพื่อสะสมบุญไปคือกันครับปู่บอกว่ายิ้มรถน่ะล้างจักเทื่อแน่ว่าซั่นว่าอ่ะล้างจักเทื่อให้เขาฉีดน้ำใส่แน่ซั่นว่าฉีดน้ำใส่ปากแน่มันบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นว่าล้างออกในรถว่าซั่นว่าอ่ะก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสี่หนึ่งศูนย์หกก็ได้ <coughs> ปู่ก็บอกว่าน้ำบักพร้าวหวานว่าซั่น น้ำบักพร้าวหวานครับน้ำบักพร้าวหวานก็คือเก้าศูนย์เนาะครับเนาะอ่าก็พิจารณาดีๆครับสำหรับ ปู่บอกว่านางการเหย้าอ่ามื้อแลงปู่ใส่นางการเหย้าเป็นผู้ขับรถ อ่าพาแม่ครูครับไปอ่านั่งสมาธิอ่าเพราะว่าครับอืมนั่งสมาธิทะเบียนเอารถคันอ่านางการเหย้าไปนางการเหย้ากับแปดหกเจ็ดศูนย์นะครับเด้อทะเบียนรถนางการเหย้าครับอืมก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านสุขๆมันๆครับก็อย่าลืมบ่ายสามโมงครึ่งปู่ตาฟันธงครับอ่าให้แม่ครู มื้อคืนแม่ครูได้หน่อยว่าซั่นว่าได้ซ้ำหางอึงครับแต่ว่าเงินแสนแตกเด้ครับมื้อนี้บ่ายสามโมงครึ่งครับปู่ตาฟันธงให้แม่ครูเก้าเจ็ดตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องกะอ่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อค่ะสำหรับค่าอาหารกลางวันครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับเดินทางไปเที่ยวทางใดครับก็ให้มีแต่โชคแต่หมานความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีให้มีแต่ความปลอดภัยเนาะครับให้ปู่นำดูแลคุ้มครองดูแลลูกหลานทุกผู้ทุกคน วันที่สิบหกเมษายนนี้ครับก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญของปู่ทั่วโลกทั่วประเทศครับก็ขอให้ <coughs> ตัวเลขของปู่นะครับเนาะเข้าบนเข้าล่างครับก็อย่าลืมครับตัวที่ปู่ให้แนวทางมาครับบ่ว่าจะเป็นยอดผ้าป่าหรือว่าอ่าตัวเลขที่พี่อ่าปู่ตาครับยืนอ่าให้พี่สาธิตหรือว่าพี่ลุงโลดหรือว่าให้ทุกผู้ทุกคนนะครับก็อย่าลืมให้พี่สาธิตก็คือหนึ่งเก้าศูนย์กับเจ็ดเก้าศูนย์ครับให้พี่ลุงโลดก็คือเก้าเจ็ดศูนย์ครับกับพิจารณาดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลแล้วก็อย่าลืมเก้าเจ็ดครับเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวตัวเดิมกันแล้วคือว่าเก้าเจ็ดศูนย์ก็อาจเป็นไปได้เพราะว่าปู่ว่า บัตรชุดไทยพ่อแม่พี่น้องได้ยินบ่ครับบัตรสิลงให้นั่งการเหย้าเอารถคันนั่งการเหย้า เอาแค่ขนทองมาไว้บ้านแม่ครู่ว่าซั่นบ้านแม่ครู่กับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะกับพิจารณาดีๆครับว่าแน่ครับงวดนี้เจ็ดศูนย์อาจจะมาอีกเด้อครับเด้อครับก็ให้อ่า ฟังคำเว้าคำจาของปู่ดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับแอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อครับโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆครับวันที่สิบหกนี้ครับก็ขอโชคโชคมันมันครับสงกรานต์ปีนี้แอดยิมขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับคำอวยพรอ่าที่พ่อแม่พี่น้องสายบุญคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับอวยพรให้แอดยิมนะครับเนาะอ่ะแอดยิมก็ขออวยพรขึ้นให้ทุกผู้ทุกคนคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับโชคโชคมันมันลำลำเลยก็ด้วยความเจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีครับบุญที่แอดยิมสะสมอ่าร่วมกับแม่คู่มาครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้สายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนความเจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีให้มีแต่แนวโชคๆมันๆลำลำเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องยิ้มก็ขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่ไทยนี่สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนนะครับเด้อทั้ง เอฟ ซี ของแตงโมครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ